Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้ครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ปี 63 ต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ เราเฉลยถึงข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่ 9 ไปนะครับ วันนี้จะลุยข้อ 10 11 แล้วก็ 12 ทุกคนครับ ถ้าใครยังไม่มีไฟล์ข้อสอบหรือไฟล์เอกสารเปล่าๆเนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ถ้าน้องที่ดูใน YouTube ดาวน์โหลดได้เลยครับ ที่ลิงก์ข้างล่างใน Facebook ครับ ดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างบน โอเคปะไปดาวน์โหลดแล้วก็มาทำมาเรียนไปพร้อมๆกันครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ ไปลุยกันนะ ไปลุยกันนะครับ มาเริ่มที่ข้อที่ 10 ครับวันนี้นะครับ ข้อที่ 10 ข้อนี้นะครับเป็นกำหนดการเชิงเส้นนะครับกำหนดการเชิงเส้นนะครับ ข้อที่ 10เขาบอกว่ากำหนดให้นะฟังก์ชันจุดประสงค์นะครับ ก็คืออะไรครับ ฟังก์ชันจุดประสงค์ก็คือ p นะครับเท่ากับ 4x บวกกับ y ครับ บอกฟังก์ชันจุดประสงค์มา p เท่ากับ 4x บวกกับ y นะครับ เสร็จแล้วเขาบอกให้อสมการข้อจำกัดครับอสมการแรกก็คือนะครับ x บวกกับ ay นะครับน้อยกว่าเท่ากับ 3 เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวก ย้ำนะครับว่าเป็นจำนวนจริงบวกเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือ 3x นะครับบวกกับ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 และมีเงื่อนไขอีกว่านะครับ x มากกว่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็ y มากกว่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าอยู่พิกัดที่ 1 ของไอ้เจ้าพิกัดฉากอย่างแน่นอนนะครับโอเคไหมเขาบอกว่าค่าสูงสุดของ p เท่ากับเท่าไหร่โอเคปะค่าสูงสุดของ p เท่ากับเท่าไหร่แน่นอนครับเรื่องกำหนดการเชิงเส้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องวาดกราฟออกมาให้ได้ เพื่อได้รู้หน้าตาของมันว่าเอ๊ะกราฟเนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรโอเคไหมฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องวาดกราฟครับทุกคนครับวาดกราฟกันเลยครับวาดกราฟแรกคือวาดกราฟอสมการ x บวกกับ ay ครับน้อยกว่าเท่ากับ 3 การจะวาดกราฟอสมการนี้เราน้องทุกคนครับพวกเราก็ต้องวาดกราฟ x บวกกับ ay เท่ากับ 3 ก่อน จริงไหมวาดกราฟนี้ก่อนนะครับฉะนั้นวาดกราฟนี้ทำไงดีง่ายสุดครับแทนนะครับพี่แทนนะครับแทน x เป็น 0 ง่ายกว่าเนาะหาจุดตัดแกน y จุดตัดแกน x ใช่ไหมครับแทน x เป็น 0 จะได้ y เป็นเท่าไหร่ครับคิดในใจ y จะได้เป็น 3 ส่วน a โอเคไหม y เป็น 3 ส่วน a ฉะนั้นพิกัดที่มันผ่านจุดแรกคือ x เป็น 0 y เป็น 3 ส่วน a ซึ่ง a เราไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวจะต้องหาหรือเปล่า เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ต่อไปครับแทนต่ออีกสักจุดหนึ่งนะครับ แทน y เท่ากับ0เนาะแทน y เท่ากับ0พอ y เป็น0ปุ๊บ x จะได้เท่ากับ 3 ครับ แสดงว่ามันผ่านจุดอะไรครับ ผ่านจุด x เป็น 3 แล้วก็ y เป็น 0 นั่นเอง โอเคปะอ่ะ อีกกราฟหนึ่งครับ อีกกราฟหนึ่งคือ 3 นะครับ บวกกับเอ้ย3ไม่ใช่3เนาะ 3x 3x บวกกับ y ครับน้อยกว่าเท่ากับ9นะครับน้องก็ต้องวาดกราฟอะไรครับวาดกราฟ 3x บวก y เท่ากับ 9 โอเคปะวาดกราฟอันนี้ ทุกคนเสร็จแล้วแทนค่าเหมือนเดิมครับหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ง่ายสุดเนาะพี่แทน x เป็น 0 ก่อนครับ x เป็น 0 y จะเป็น 9 แสดงว่าผ่านจุดอะไรครับผ่านจุด 09 อย่างแน่นอนโอเคปะผ่านจุด 09 เนาะนะครับต่อไปลองแทนต่อครับทุกคนแทนนะครับแทน y เป็น 0 บ้างครับ แทน y เป็น 0 นะครับเดี๋ยว x จะได้ 3 ครับ นะครับแสดงว่าผ่านจุด 3 แล้วก็ 0 ครับ โอเคปะเสร็จแล้วไปวาดกราฟทุกคนครับวาดกราฟพี่ขอวาดทางฝั่งขวามือแล้วกันเนาะนะครับวาดกราฟขึ้นมาครับวาดกราฟขึ้นมานะครับ มีพิกัด x พิกัด y นะครับโอเคประมาณนี้เนาะมีพิกัด y นะครับกับพิกัด x สมมติจุดสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้กราฟแรกก่อนทุกคนนะกราฟแรกเนี่ยมันผ่านจุด 0 3ส่วน a แล้วก็ 3 0 0 กับ3ส่วน a ก็อยู่ประมาณไหนครับอยู่ประมาณอันนี้แล้วกันเนาะอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะเราไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ เราไม่รู้ว่าค่า a เป็นอะไรไงก็ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านจุด 3 0 และ 3 0 อยู่ประมาณตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้เนาะ3 0อ่ะเส้นมันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้เนาะนะครับประมาณนี้ลงมาตึ้ง พี่ยังไม่เขียนไอ้พิกัด 30ไอ้พิกัด 0 กับ3ส่วน a นะเพราะพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ประมาณเอาไว้อยู่ตรงนี้โอเคไหมต่อไปครับอีกกราฟหนึ่งครับ x นะครับ เป็น 0 y เป็น 9 ก็ผ่านจุด 0 9 0 9 ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันเนาะหลุด 0 9 ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนงั้นพี่ยังไม่เขียนนะแต่มันผ่านจุด 30 ด้วยกันครับโอเคปะคือตรงนี้ที่เดียวกัน โอเคปะทีนี้ทุกคนครับพอรวมกับเงื่อนไขที่บอกว่า x มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็ y มากกว่าเท่ากับ 0 และกราฟนี้มันน้อยกว่าด้วยจริงไหมน้อยกว่าแสดงว่าพื้นที่แรงเงาของกราฟไม่ว่าจะเป็นพี่ไม่รู้หรอกกับอีกกราฟนึงมันอาจจะอยู่อย่างนี้ก็ได้จริงไหมอาจจะอยู่แบบนี้ก็ได้ กราฟแรกอยู่ตรงนี้แล้วอีกกราฟนึงอาจจะอยู่อย่างนี้ก็ได้ จริงไหมขอแค่มันผ่านจุด 30 ด้วยกันสำหรับกราฟแรกกับกราฟที่2ฉะนั้นพื้นที่แรงเงาเนี่ยมันจะต้องอยู่ประมาณตรงนี้ โอเคปะซึ่งอีค่าตรงนี้ อีค่าจุดตรงนี้ อีค่าจุดตรงนี้ครับมันก็ต้องเป็นค่า นะครับ ที่น้อยกว่า ระหว่าง 3 ส่วน a กับ 9 แน่ๆจริงปะ เพราะอะไรครับน้องนึกภาพตามนะสมมุติว่า0นะครับกับ3ส่วน a อยู่ตรงนี้สมมุตินะแล้วปรากฏว่าเลข9มันดันมากกว่า3ส่วน a งั้นกราฟก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ ลักษณะกราฟก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนสมมติมันอยู่ตรงนี้มันก็กราฟเป็นลักษณะแบบนี้ จริงปะ พอค่าที่น้อยกว่าก็ต้องแรงเงาเอาอีตรงส่วนที่น้อยกว่า โอเคปะเราก็ไม่รู้อะไรมันน้อยกว่าระหว่าง3ส่วน a กับ9เคลียร์เนาะฉะนั้นพี่ก็แรงเงาแบบนี้ไปเลยก็ประมาณนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่า3ส่วน a กับ9เป็นยังไงโอเคปะฉะนั้นทุกคนครับเอามาคิดหาว่าเอ๊ะอะไรมันเป็นค่ามากที่สุดวะสงสัยแล้วต้องหา a หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ต้องหาก็ได้มาน้องมาเช็คดูครับเงื่อนไขเขาบอกว่าเขาถามค่าสูงสุดของ p p คือ 4x บวกกับ y โอเคปะ p คือ 4x บวกกับ y ทุกคนครับพี่ตีตารางนะอันนี้คือจุดนะครับพี่ตีตรงๆดีกว่าปะนะครับไม่ตรงแล้วมันเหมือนไม่เรียบร้อยทุกคนอ่ะตีตรงๆนะ อันนี้เป็นจุดครับ อันนี้เป็น p เท่ากับอะไรนะ p เท่ากับ 4x บวก y ดูดิว่าไหนมากสุดจุดแรกที่มันผ่านลืมเขียนไปตรงนี้จุดอะไรครับ00นะจุดกำเนิด00นะครับ เอาจุดตัดของแต่ละ อะไรครับแต่ละมุมของรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยเอามาเขียนเอามาคิดจริงไหมในเรื่องสมการเชิงเส้นนะครับจุดแรก00ก่อนครับ ถ้าจุด00มาคิดเป็นอะไรเนี่ย p ก็เท่ากับ4คูณ0บวกกับ0แน่นอนว่าคือ0ครับ มันไม่มากสุดแน่ๆจริงไหมในช้อยมันก็ไม่มีแล้วนะครับต่อไปกราฟต่อไปไม่ใช่ครับจุดต่อไปเป็น30แล้วกันเนาะที่มันซ้ำกัน30 p ก็จะกลายเป็น4คูณกับ3บวกกับ0เนาะคำตอบคือ12โอเคป่ะคือ12แล้วและต่อไปครับจุดอะไรครับไม่ว่าจะแทนจุด0กับ3ส่วน a หรือ0กับ9น้องลองดูนะพี่แทนไปนะ p เท่ากับ4คูณกับ0เนาะและก็บวกกับอะไรครับบวกกับ y y เป็นอะไรเนี่ย y ก็คือไม่รู้อะเป็นค่าที่อยู่ระหว่างอันเนี้ยจริงไหม ค่า นะครับที่น้อยกว่า เนาะเราไม่รู้ว่าค่าอะไรค่าที่น้อยแต่รู้ว่าเป็นค่าที่น้อยกว่าระหว่าง3ส่วน a กับ9จริงไหมซึ่งแน่นอนว่ายังไงก็แล้วแต่มันไม่ถึง12แน่ๆ ค่ามากสุดมึงได้แค่9ถูกปะอีนี้มันไม่ถึง12แน่ๆครับ เพราะตอนนี้12เรามากสุดอยู่แล้ว ฉะนั้นจบเลยในเมื่อมันไม่ถึง12แน่ๆงั้นค่ามากสุดคือ12ครับอ่ะสรุปนิดนึงครับดังนั้น ค่า p มากสุดเนาะ คือ12นั่นเองครับ โอเคปะค่า p มากสุดคือ12งั้นตอบช้อยข้อที่4ทุกคนครับข้อนี้ตอบช้อยข้อ4นี่เป็นกำหนดการเชิงเส้นนะครับถือว่าไม่ค่อยยากมากแต่มันจะไม่ใช่ถามตรงๆเนาะก็คือเราต้องไปคิดนิดนึงเกิดไอเดียนิดนึงว่าเอ้ยค่า a มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เรามาพิจารณาแบบนี้ได้เลยโอเคเพราะงั้นตอบข้อช้อย4คือ12เนาะโอเคเคลียร์เนาะสำหรับข้อที่10นะครับอ่ะไปดูกันต่อครับสำหรับข้อที่11ครับ11เป็นอนุกรมนะครับลำดับอนุกรมครับมาดูครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่ากำหนดอนุกรมครับ1ส่วน2บวก1ส่วน3บวก7ส่วน8บวก15ส่วน16บวกไปเรื่อยๆครับแล้วเขาบอกว่าถ้า Sn เป็นผลบวกของ n พจน์แรกSn เป็นผลบวกของ n พจน์แรกครับของอนุกรมอันนี้อนุกรมเนี้ยนะครับแล้วเขาถามว่านะครับโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าลิมิตนะครับ Sn นะครับส่วนด้วย S2n เนี่ยโดยที่ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่าไหร่ถามลิมิตอันนั้นนะครับโอเคอันดับแรกครับทุกคนพี่ขอจัดรูป e อนุกรมนี้ก่อน มันยังดูลำบากใช่ไหมเราจัดรูปให้มันดูง่ายๆก่อนโอเคปะอ่ะทีนี้อีตัวแรกทุกคนครับ1ส่วน2เนี่ยพี่มองแบบนี้ได้ไหมพี่มองเป็น เป็น2ลบ1ส่วน2ได้ไหมค่าเดิมมา2ลบ1ก็1ส่วน2เนาะมองแบบนี้ได้เนาะอีกตัวหนึ่งครับ3ส่วน4ทุกคน3ส่วน4แล้วก็มองเป็นไม่ใช่ทุกคนโทษทีเป็น4ลบ1ส่วน4ได้ไหม3ส่วน4ไหมใช่จริงไหม ต่อไปตัวถัดไปครับ7 7พี่มองเป็น8ลบ1ส่วน8ก็ได้ จริงไหมค่าเท่ากัน และสุดท้ายเดาที่ต้องเป็นเท่าไหร่แน่ๆเลย16ลบ1ส่วน16แน่นอนแล้วบวกไปเรื่อยๆ โอเคปะ โอเคนะฉะนั้นทุกคนครับในเมื่อเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่แยกออกมาเป็นเศษส่วนทีละชุดได้ไหม ตัวนี้ครับพี่แยกมาอาจเป็น2ส่วน2ก่อน2ส่วน2มึงคือ1ลบ1ส่วน2อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเป็น4ส่วนที่4 4ส่วน4ก็คือ1ลบ1ส่วน4ตัวต่อไปอ่ะ8ส่วนที่8แน่นอนกลายเป็น1จริงไหมอันนี้1ยาวๆหน่อยบวก1นะครับแล้วก็ลบกับ1ส่วน8และสุดท้ายเป็นบวก1ลบกับ1ส่วน16เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จริงปะทุกคนครับเราจะเห็นว่ามันมี1ที่เหมือนกันเลยทุกคน ตัวเดียวกันงั้นพี่ขอจัดกลุ่มมันใหม่จัดกลุ่มในการเอา1เนี่ยมาเขียนไว้กลุ่มหนึ่งครับก็เป็น1บวก1บวก1บวก1ไปเรื่อยๆโอเคปะ ได้กลุ่มหนึ่งพี่ดึงลบออกแล้วจัดเฉพาะอีตัวที่เป็นเศษส่วน1ส่วน2 1ส่วน4 1ส่วน8อยู่ด้วยกันทุกคนครับบวก1ส่วน4พี่ดึงลบออกมาเนาะมันถึงเป็นบวกนะครับบวก1ส่วน8แล้วก็บวก1ส่วน16ไปเรื่อยๆทุกคนครับ ทีนี้ประเด็นก็คือพอพี่แยกกลุ่มเสร็จสรรพแบบนี้ครับอีตรงส่วนที่พี่ไฮไลท์สีน้ำเงินดูให้ดีนะ ตรงนี้ ที่พี่ไฮไลท์สีน้ำเงิน พี่ถามน้องๆก่อนมันคืออนุกรมอะไร มันคืออนุกรมอะไรครับมันคืออนุกรมเลขาหรือเปล่าจริงปะมันคืออนุกรมเลขานะครับเนี่ยมันคืออนุกรม เลขาคณิต จริงไหมมันคืออนุกรมเลขาคณิตที่มี a1 เป็นอะไรครับทุกคน a1 คือตัวแรกตัวแรกคือ1ส่วน2และตอบพี่ได้ไหมว่า r คืออะไรครับ r ก็คือ1ส่วน2เหมือนกันจริงไหมจับพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายโอเคไหมถ้าใครยังไม่คล่องเรื่องอนุกรมเลขาไปย้อนดูที่คลิปใน YouTube ของพี่ในช่องเนี่ยเลือก Playlist นะครับที่เป็น ลำดับอนุกรมแล้วไปเลือกลำดับเลขาคณิตหรืออนุกรมเลขาคณิตนะครับในเพจก็ไปเลือกดูคลิปที่ชื่อลำดับเลขาหรืออนุกรมเลขาก็ได้โอเคปะถ้าอยากทบทวนซ้ำเพื่อเรียนให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นเนาะมีเอกสารแจกให้ด้วยไปดูนะครับอ่ะทีนี้ต่อครับในเมื่อเป็นอนุกรมเลขาที่มี a1 คือ1 2และ r คือ1 2พี่ถามหน่อยสูตรผลบวกอนุกรมเลขาว่าไงครับ Sn ของอนุกรมเลขาคือ a1 นะครับคูณกัน1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r เก็ตปะสูตรคืนนี้นะทุกคนครับดังนั้นพี่เข้าสูตรเลย พี่เขาจะเข้าสูตรเลยนะครับอันนี้คือสูตรอนุกรมเลขานะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าพี่จะหา Sn Sn คือผลบวก n พจน์ ดังนั้นทุกคนครับดังนั้น Sn ของพี่เนาะ ก็คือพูดง่ายๆเอาอีเนี้ยบวกแค่ n พจน์อีนี่ก็บวกแค่ n พจน์โอเคปะ1บวกกัน n ตัวย่อมได้อะไรครับย่อมได้ n จริงไหม1บวกกัน n ตัวย่อมได้ n อีตัวหลังครับใช้สูตรอะไรครับใช้สูตรอนุกรมเลขาออกมา อนุกรมเลขาคือ a 1 a 1คือ1ส่วน2ครับคูณกับอะไรครับ1ลบกับ r กำลัง n r คือ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง n ครับแล้วก็หารด้วย1ลบ r คือ1ส่วน2โอเคปะ นี่คือ n เนาะ โอเคปะทุกคนครับลบออกมาอีนี่1ส่วน2เนาะ1ส่วน2ครับ1ลบกับ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง n เนาะอีข้างล่างลบกันเหลือ1ส่วน2ทุกคนครับ1ส่วน2ตัด1ส่วน2ทิ้งไป ฉะนั้นสรุปรวมแล้วตอนนี้ Sn ของพี่คืออะไรครับ Sn ของพี่มันก็คืออภิขยายนิดนึงเนาะเผื่อบางคนดูในโทรศัพท์นะครับ Sn ของพี่มันก็คือ n แล้วก็ลบกับ1ลบลบเป็นบวกนะครับส่วนอีตัวข้างหลังทุกคนครับ1 2ทั้งหมดกำลัง n พี่มองเป็น1ส่วน2กำลัง n ก็ย่อมได้จริงปะงั้นพี่ได้ Sn มาแว้นครับทุกคนครับ ได้ Sn มาแล้วตอนนี้ พอได้ Sn โจทย์ต้องการถามอะไรครับโจทย์ไม่ต้องการถาม Sn โจทย์ต้องการถามลิมิต Sn ส่วนด้วย S 2n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity อ่ะพี่เอามาเขียน easy ตรงนี้ easy ตรงนี้นะต่อตรงนี้นะครับ โอเคปะ อ่ะโจทย์ต้องการอยากจะรู้ครับลิมิตนะครับ n เข้าสู่ infinity เนาะของ Sn ส่วนด้วย S 2n ครับ โอเคเนาะโอเคนะครับทีนี้ Sn คืออะไรครับ n แทนเลขลงไปเลยครับคือ n ลบกับ1บวกกับ1ส่วน2กำลัง n ครับและก็หารด้วยเนาะพี่ลืมเขียนลิมิตว่ะเดี๋ยวขยับไปนิดนึงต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 ึง ต้องเขียนลิมิตก่อนเนาะอ่ะลิมิตนะครับ n เข้าสู่ infinity เนาะ หารด้วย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 อะไรครับ n ไม่ใช่ n นี่ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็น 2n เพราะส่วนใน s 2n เป็น s 2n เนาะเป็น 2n ลบ1บวกด้วย1ส่วนด้วย2กำลัง 2n ก็คือแทน n ด้วย 2n นั่นเองทีนี้คิดเลขครับลิมิตทุกคนครับบวกลบลิมิตแจกได้ นะครับบวกลบลิมิตแจกได้นะครับฉะนั้นทุกคนครับจะได้เท่าไหร่ตอนนี้พี่แจกลิมิตนะครับเป็นลิมิตเนาะลิมิตลิมิต ลิมิตบวกลบลิมิตแจกได้นะ ฉะนั้นพี่ก็แจกลิมิตทีละตัวเลย โอเคไหมแจกลิมิตทีละตัวทีนี้ทุกคนครับดูให้ดีนะมันจะมีอีพจน์ที่พี่ไฮไลท์เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นฟังก์ชันพหุนาม อีคู่นี้เนาะ เป็นฟังก์ชันพหุนามทุกคนครับฟังก์ชันพหุนาม เราแทนเข้าไป อีนี่เป็นอะไรครับ เวลาเราหาลิมิตที่อนันต์ของฟังก์ชันพหุนามเนี่ยเราทำไงนะเราทำไงเราดูเฉพาะดีกรีตัวที่มากสุดเราสัมประสิทธิ์มาตอบก็ได้ใช่ไหมอย่างอันนี้ดีกรีมากสุดคือ1ดีกรีมากสุดคือ 1 แล้วเอา30มาตอบ30คือ 1 ส่วนด้วย 2 โอเคปะ ทีนี้ทุกคนครับ e อันนี้ e อันนี้ e อันนี้ประเด็นอยู่ที่อันนี้ e ตัวนี้ e ตัวนี้ลิมิตพอแทน n เข้าสู่ infinity ลิมิตเป็น0ไหม e นี่ก็เป็น0เนาะฉะนั้นข้อนี้เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาใส่เลยคือ1ส่วน2ครับจำไว้นะถ้าเป็นพหุนามเอาเลข สัมประสิทธิ์ข้างหน้าดีกรีมากสุดของตัวเศษกับตัวส่วนมาคิด ตอนนี้ตอบเลยครับ1ส่วน2เสร็จสิ้นงั้นข้อนี้ตอบ1ส่วน2ทันทีถ้าน้องอยากได้ความรู้หรือไอเดียเรื่องลิมิตอนันต์เพื่อเป็นการทบทวนไปดูที่ลิมิตของลำดับของพี่ได้เลยใน playlist ของลำดับอนุกรมเนาะใน Facebook ในเพจก็ไปไล่หาได้เลยนะแต่ดูพี่แนะนำใน YouTube ดีกว่าเพราะพี่เรียงเป็น playlist เรียบร้อยแล้วโอเคปะงั้นข้อนี้ตอบ1ส่วน2ครับ โอเคเนาะตอบ1ส่วน2นั่นเองครับข้อนี้แตงเสร็จสิ้นโอเคเนาะไม่งงนะครับไม่งงนะครับตอบ1ส่วน2นั่นเองครับ อ่ะไปดูข้อถัดไปครับดูข้อถัดไปข้อที่12นะครับถ้าน้องมีตรงไหนที่มันไม่เคลียร์หรือว่าสงสัยนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือว่าทักแชทมาถามพี่ได้เลยนะแต่พี่นำทักแชทดีกว่านะทักแชทมาถามจะได้แบบ private ส่วนตัวหน่อยเนาะนะครับโอเคนะครับหรือใน YouTube ทิ้งคอมเมนต์มีข้อแตะมีข้อคอมเมนต์มีข้อแนะนำอะไรพิมพ์กันมาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลยในคอมเมนต์เนาะทาง YouTube และใน Facebook นะโอเค12ครับเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันให้ r ครับแทนเซตของจำนวนจริงนะครับให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก r ไป r g ก็เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r เหมือนกันซึ่งนะครับโดยที่เขากำหนดมาให้ครับกอไก่ บอกว่า f ลบ x เท่ากับลบ fx ให้มา เนาะขอไข่ให้มาก็คือ g ลบ x เท่ากับ gx ให้มาเนาะและสุดท้ายครับสุดท้ายเจ้า คอควาย fx ลบ gx ครับเท่ากับ x กำลังสองนะครับแล้วก็เท่า ลบกับ 2x เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงครับ a เป็นจำนวนจริงนะ a เป็นจำนวนจริงที่ทำให้นะ a เป็นจำนวนจริงที่ทำให้ f ของ 10 บวก a ลบกับ f ของ 10 ลบ a เท่ากับ g 10ให้เงื่อนไขนี้มาครับ โอเคไหมให้เงื่อนไขนี้มา แล้วเขาถามว่า f ของ ga เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะทีนี้มาดูก่อนเราจะไล่หาอะไรบ้างอันดับแรกเราไม่รู้ a เราต้องหา a แน่ๆจริงไหมเราไม่รู้ a เราหา a แน่นอนจริงไหมครับงั้นอันดับแรกหา a หา a ก่อนนะ พอหา a ปุ๊บได้ a เดี๋ยวต้องไปใส่ที่ ga แน่ๆเลยใช่ไหมงั้นหา a ได้เราต้องหา x เอ้ยไม่ใช่หา x หา gx จริงไหม หา gx พอได้ gx ปุ๊บ ga ออกมาก็ต้องไปแทนใน fx งั้นก็ต้องหา fx ครับ เขียนเป้าหมายไว้เราจะรู้ว่าเราหาอะไรบ้างโอเคปะฉะนั้นทุกคนครับพี่จะเริ่มจากเงื่อนไข3ข้อกอไก่ขอไข่และคอควาย ถ้าน้องคิดอะไรไม่ออกนะจำไว้พี่จำพี่ไว้ว่าเทคนิคในการทำPAT1ก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยให้น้องเริ่มจากเงื่อนไขที่ยาวที่สุดก่อน เก็ตปะงั้นพี่ขอเริ่มจากคอควายก่อนกันเนาะเงื่อนไขมันมี3ข้อใช่ไหมพี่เริ่มจากคอควาย จากที่เขาบอกว่าอาจารย์ นะครับจากคอควายนะจากเขาบอกว่า fx ครับ ลบกับ gx ครับ เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x เนาะ โอเคไหม แต่เท่านี้นะพี่ก็ลองแทนค่า x ด้วยลบ x เพราะอะไรครับเพราะพี่แอบเห็นว่าอ๋ออีกอไก่กับขอไข่มึงมีลบ x เว้ยเฮ้ยงั้นอยากจะใช้เงื่อนไขกอไก่กับขอไข่ได้ก็ต้องแทน x ด้วยลบ x จริงปะต้องมีลบ x ขึ้นมาถึงจะใช้เงื่อนไขกอไก่ขอไข่ได้โอเคไหมงั้นพี่จะแทนครับอ่ะพี่แทน x นะครับด้วย ลบ x ให้หมดเลยโอเคปะแทนปุ๊บกลายเป็น f ของลบ x ครับลบกับ g ของลบ x เท่ากับนะครับลบ x ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบกับ2คูณลบ x ครับ โอเคปะมี x ไหนแทนด้วยลบ x ให้หมดเลยทีนี้ f ลบ x จากเงื่อนไขกอไก่มันคือลบ fx เนาะ โอเคไหมเงื่อนไขขอไข่ g ลบ x มันก็คือ gx ตัวเดิมงั้นมันก็คือลบกับ gx ครับ เท่ากับอีนี่กลายเป็นลบ x ทั้งหมดกำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสองเนาะ อีนี่ลบลบเป็นบวกจริงไหม เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งทุกคนครับพอเป็นได้แบบนี้พี่ขอตั้งให้อีนี่เป็นสมการที่1และอีนี่เป็นสมการที่2ครับพี่จะกำจัดตัวแปรเลยเพราะพี่แอบเห็นว่าอ๋อมี gx มี fx มี gx โอเคปะแล้วทำไงดีกำจัดตัวแปรอะไรดีพี่กำจัดตัวแปรของ fx แล้วกันโดยพี่จับสมการ1บวกกับสมการ2ทุกคนครับพี่จับสมการ1นะบวกกับสมการ2นะครับหรือน้องจะไปเอาจับ1ลบ2ก็ได้นะครับจะหา fx ก่อนหรือหา gx ก่อนก็แล้วแต่เลยเดี๋ยวก็ได้เหมือนกันเนาะพี่จับสมการ1บวกสมการ2แน่นอนครับเดี๋ยว fx ตัด fx ทิ้งไป ลบ gx บวกกับลบ gx กลายเป็นลบ 2gx ครับ ส่วนฝั่งขวานะครับบวกกันกลายเป็น 2x กำลัง2ครับ เพราะเดี๋ยวอีนี่ก็ตัดอีนี่ทิ้งจริงไหม บวกกันอ่ะฉะนั้นทุกคนครับย้าย2ไปหารงั้น gx ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ gx ก็จะเป็นติดลบ x กำลัง2ตอนนี้เราได้หน้าตาของฟังก์ชัน gx มาแล้วครับพี่ขอไฮไลท์สีเหลืองแล้วกันเนาะให้มันเหมือนกับที่เราไฮไลท์ตั้งแต่แรกนะครับ อ่ะได้ gx มา โอเคไหมทีนี้อยากจะหา fx ทำไงครับเราก็แทนนะครับแทน gx ที่ไหนดีที่แทนที่สมการ1หรือสมการ2ก็ได้เนาะพี่ขอแทนที่สมการที่1นะครับแทนที่สมการที่1จะได้นะจะได้ สมการ1ก็กลายเป็น fx เนาะ fx ครับลบ gx gx คือแทนด้วยลบลบเป็นบวกนะครับบวกด้วย x กำลัง2เนาะเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x จริงปะทีนี้เดี๋ยว x กำลัง2ตัด x กำลัง2ทิ้งไปดังนั้น fx ของเราก็จะได้ออกมาแล้วครับ fx ก็คือลบ 2x นั่นเองครับ เก็ตปะ โอเคเมื่อกี้ fx พี่ให้สีอะไรวะสีส้มโอเคงั้น fx ออกมาคือเท่านี้ครับ โอเคปะ ตอนนี้ได้ gx ได้ fx เหลืออะไรครับเหลือ ea โอเคปะเหลือ ea เราต้องหา a อ่ะพี่ขอแบ่งซีกขวานะตึงครับตอนนี้ได้ gx และ fx มาแล้วโอเคไหมหา a นะหา a จากไหนครับอีกเงื่อนไข e สีแดงโอเคปะอ่ะเนื่องจากทุกคนครับเนื่องจาก f ของนะครับ10บวก a นะครับลบกับ f 10ลบ a เนาะเท่ากับ g ของ10ครับ โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จัดการแทนค่าลงไป f 10ลบ a มี10บวก a นะครับที่ไหนก็แทนที่สมการ fx โอเคปะแทน e 10บวก a ที่ x ให้หมดเลยโอเคปะแทนลงไปเนาะจะกลายเป็นนะครับจะกลายเป็นติดลบครับ2คูณกับ10บวก a แน่ๆโอเคไหมต่อไปแทน10ลบ a ที่สมการ fx เหมือนกันก็กลายเป็นติดลบเนาะแต่ลบลบเป็นบวกนะครับบวก2แล้วก็คูณกับ10ลบ a เนาะส่วนฝั่งขวา g10 g10 ก็แทนที่สมการ gx ครับเนาะก็กลายเป็นลบกับ10กำลัง2อ่ะคิดเลขครับแทนคูณแจกซิเป็นลบ20ลบ 2a ครับบวกกับ20แล้วก็บวกกับ 2a จริงปะโอเคปะโอเคปะลบ 2a เนาะโอเคอันนี้กลายเป็นลบ 2a เหมือนกันเนาะลบ 2a นะครับโอเคนะครับลบ 2a นะครับปึ้งอ่ะเท่ากับลบ10กำลัง2คือลบ100เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ตัดกันได้ทุกคนครับตัวนั้นคืออะไรเนี่ย e 20ตัด20ไปแล้วนะครับลบนะครับ a กับลบ a กลายเป็นลบ 4a ทุกคนครับลบ 4a เท่ากับลบ100ถ้าอย่างนั้น a เดียวคือ25ครับได้ a มาแล้วครับตอนนี้ ชีวิต happy แน่นอนพอได้ a <laughs> ได้ a นะครับทุกคนครับจบแล้วตอนนี้ happy แล้วเกือบแล้วนะครับแต่เกือบนิดนึงเอาพระเอกกับนางเอกมาชนกันครับดังนั้นครับดังนั้น f ครับของ GA นะครับมันก็คือ f ของ G 25นั่นเองครับโอเคไหม G 25น้องก็แทน 25 ที่ฟังก์ชัน GX มันคือเท่าไหร่ครับมันก็คือลบกับ 25กำลัง2เนาะดังนั้นลบ25กำลัง2คือลบ625โอเคปะแทนลบ625ที่ฟังก์ชัน fx มันคือลบ2คูณกับลบ625ครับคิดเลขออกมาจะตอบ 1,250 เสร็จครับข้อนี้งั้นข้อนี้คำตอบคือ 1,250 ครับตอบช้อยข้อที่เท่าไหร่เอ่ย1นะครับตอบช้อยข้อที่1โอเคไหมนะครับตอบช้อยข้อ1อ่ะพี่ไฮไลท์ให้ตึงโอเคปะเสร็จสิ้นสำหรับวันนี้โอเคปะ3ข้อ นะครับถึงข้อ 12 นะครับโอเคเนาะทุกคนครับหมั่นทบทวนหมั่นฝึกฝนเนาะถ้าเห็นว่าคลิปของพี่มันโอเคมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือมีประโยชน์กับคนอื่น ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะติดตามพี่ครับทุกคนได้จากเพจนี้เลยครับวอลคณิตมันโคตรง่ายเนาะทั้งใน YouTube ใน Facebook ชื่อเดียวกันครับใน Facebook กด See First ไว้ในเพจกด See First ไว้นะใน YouTube ครับกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงประจำทุกวันโอเคไหมและพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในข้อที่ 13 ถึงข้อ 15 โอเคไหมใครสงสัยตรงไหน inbox มาถามได้เลยโอเคไหมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์ด้วยครับขอให้ทุกคนเก่งขึ้นไปด้วยกันทุกๆวันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้ว